วันนี้นะคะแม่ชีจะมาอ่าทำผัดดอกกระเจียวนะคะ ถวายพระค่ะ ก็เลยจะอ่านำวิธีทำมาให้พวกเราได้รู้กันนะคะ ดอกกระเจียวนี่ส่วนมากเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินนะคะ ดอกกระเจียวผัดหมูสับนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ วิธีก็คืออ่า กระเทียม พริกน้ำตาลซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยแล้วก็หมูสับนะคะ หมูบดค่ะ อันดับแรกเราก็เจียวกระเทียมก่อนนะคะ เจียวกระเทียมลงไปเลยค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองนะคะ แล้วค่อยเอาหมูลงค่ะนี่ค่ะเจียวให้เหลืองเลยค่ะ กระเทียมพอกระเทียมเหลืองหน่อยเราก็ใช้ได้เลยนะคะ เอาหมูบดลงไปผัดก่อนนะคะ เอาหมูบดลงไปผัดก่อนนะคะวันนี้ทำเยอะนะคะ เพราะว่าทำถวายพระนี่ทำเยอะค่ะ เราก็ผัดหมูก่อนนะคะ ผัดหมูก่อน อ่า คือวิธีที่จะทำให้หมูนุ่มนะคะ เราก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลย นะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ปริมาณกะเอานะคะ ปริมาณวิธีก็ มีทำเยอะนะคะไม่รู้ว่ามาตราตวงเท่าไหร่ นี่นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ลงไปแล้ว แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ น้ำมันหอย ค่ะ น้ำตาลค่ะ อ่า น้ำตาลนะคะ ทีนี้ พอเราผัดเครื่องปรุงได้ที่นะคะ แล้วก็ใส่ดอกกระเจียวลงไปเลยค่ะ ดอกกระเจียวนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เราอาจจะใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ น้ำ เพื่อให้ดอกกระเจียวสุก อ่าซอสปรุงรสนะคะ ซอสเขียวนะคะ ซอสปรุงรสนะคะ อ่าแล้วก็น้ำนิดหน่อยนะคะ ทีนี้เราจะอบให้ดอกกระเจียวสุกนะคะ เราอาจจะเพิ่มน้ำนิดหน่อยนะคะ อ่า ทีนี้เราก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาให้ดอกกระเจียว อ่า อ่ารอนะคะปิดฝาดอกกระเจียวให้สุกแล้วก็เป็นใช้ได้นะคะ อ่ารออีกตอนหนึ่งค่ะ <laughs> อ่า อ่าเราจะอบไว้ประมาณสักสองนาทีสามนาทีก็สุกแล้วนะคะเนี่ยค่ะทีนี้เราก็อ่าจะแต่งด้วยพริกนิดหน่อยนะคะเพื่อให้มันมีสีสันนิดหน่อย ก็ใช้ได้ค่ะ ค่ะก็ ค่ะนี่ก็คือ ผัดดอกกระเจียวหมูสับนะคะอร่อยค่ะใส่น้ำมันหอยเยอะหน่อยก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบค่ะปรุงรสตามใจชอบนะคะเป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็ถวายพระนะคะ ได้ยัง ได้แล้ว อ่า อ่า ค่ะเป็นอันว่าเสร็จนะคะ ทีนี้เราก็ตักใส่ถาดถวายพระนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านที่ได้เข้ามาชมนะคะ ได้ความรู้เพื่อจะเอาไปปฏิบัติได้นะคะแม่ชีก็ขอฝากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์แม่ชีด้วยนะคะ ถ้าหากว่ารายการดีก็ ขออนุโมทนาสาธุในบุญในวันนี้นะคะบุญที่แม่ชีทำขอให้ทุกท่านได้รับแต่บุญกุศลทั้งหลายดีๆ รวยๆนะคะขอให้ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไป ถ้าท่านทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์นะคะสุขก็สุขยิ่งๆขึ้นไปสาธุ